คือเชื่อมาตลอดว่าตัวเองเป็นคนไม่เก่ง อะไรที่ทำแล้วต้องไปเปรียบเทียบคนอื่นผมก็จะไม่ทำ ผมก็จะหลบไปในทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำพอเราคิดว่าเราอยากทำแบบนี้มันมีคนทำแล้วเราก็จะไม่ทำ เราจะวิ่งหาช่องที่ตรงไหนมันมีช่องว่าง คือผมไม่อยากเปรียบเทียบ และผมก็เชื่อว่าถ้าเราทำดีขึ้นมาและทำไม่เหมือนใครขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่ผู้บริโภคให้โอกาสเรามันก็จะมีสูง ผมจะทำทุกเรื่อง หนังสือกี่เล่มกี่เล่มทำอีเวนต์ทำอะไรก็ตามเนี่ยผมจะหาอะไรที่คนอื่นเขายังไม่ได้ทำ แล้วผมก็ทำให้ดีที่สุด ก็ชื่อพี่ปูจิรัฏฐ์ พรพนิตพันธุ์เป็นบก.หนังสือ CHEEZE และก็หนังสือลูกเกอร์ครับ จริงๆแล้วเป็นคนฟลุกๆในการเข้าวงการทำหนังสือนะครับ จริงๆเราไม่ได้เรียกว่ามันทำธุรกิจหรอกเอาพูดตรงๆเริ่มต้นจากการทำมาหากินทำปกติมากกว่านะครับ เป็นคนชอบอ่านหนังสือมากนะครับแต่ก็เรียนกราฟิกมาทำกราฟิกนะครับ แล้วก็ได้ไปเป็นกราฟิกหนังสือ แล้วก็เลื่อนมาเป็นบก.แฟชั่นแล้วก็เป็นบก.ก็รับจ้างเป็นบก.มา 2-3 เล่ม วันหนึ่งรู้สึกว่าเราอยากทำหนังสือของเราเองนะครับอยากทำหนังสือที่เราได้คิดทุกอย่าง set up ทุกอย่าง แล้วก็มั่นใจว่าในฐานะที่เราเป็นคนชอบอ่านหนังสือคนหนึ่งมีประสบการณ์ในการทำหนังสือมาส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย เราน่าจะสามารถทำหนังสือเองได้ละนะครับก็เริ่มคิดรูปแบบของหนังสือที่คิดว่า มันน่าจะถูกใจกับตลาดเมืองไทยเรานะครับเอาสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองถนัดมาทำเราชอบแฟชั่นเอาหนังสือเป็นหนังสือแฟชั่นชอบแนว street ก็ทำหนังสือแนว street นะครับชอบถ่ายรูปหนังสือแนว photo อะไรประมาณนี้ก็เอาสิ่งที่ตัวเองชอบมา set up เป็นหนังสือที่ตัวเอง อยากทำด้วยหมายถึงว่าถ้าเราใช้สิ่งที่เราชอบที่เราบ้าคลั่งที่เราหมกมุ่นกับมันอยู่ มาทำหากินมีรายได้ด้วยแล้วก็ได้สิ่งที่เราชอบด้วยเนี่ย พี่มองว่ามันเป็นสิ่งที่ เราน่าจะมีความสุขนะคืออันดับแรกนะครับอันดับที่2คือเริ่มศึกษาพวก วิธีการลงทุน วิธีการ ลงทุนวิธีการหารายได้กับมัน ก็ค้นพบว่ามันไม่ได้ยากหรอกในการทำธุรกิจอะไรก็ตามคือถ้าเราเห็นรายได้ ชัดเจน ก่อนที่จะลงทุน ความเสี่ยงก็จะลดลงปกติเนี่ยเราก็ชอบแบบรู้ว่าเราต้องลงทุนอะไรเท่าไหร่ รายได้เราก็จะไปคำนวณเอา ไปตายเอาดาบหน้าว่างั้นเถอะแต่ว่าในการทำหนังสือเล่มนี้เนี่ยเรามองชัดเจนแล้วว่าเราจะหารายได้จากไหนบ้างมองเห็นชัดเจนนะครับก็ใช้วิธีการ research นิดหน่อยแล้วก็ใช้ทักษะที่ตัวเองมีอยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นระบบที่มันเป็นรูปร่างชัดเจนครับเป็นสิ่งที่เราคิดขึ้นมาจากเป็นผู้อ่านนี่แหละ แล้วก็วาง cost ให้มันเหมาะสมและไม่ over เกินไปเพื่อหนังสือจะได้อยู่ได้ยาวๆนะครับ ชีสเนี่ยจริงๆมาจากคำว่า say cheese เวลาเราถ่ายรูปไงใช่ไหมคือพี่เป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือเยอะ ชอบอ่านสั้นๆชอบดูรูปเป็นส่วนใหญ่ เวลาเราซื้อหนังสือเล่มหนึ่งบางทีเราก็ดูเฉพาะรูปนั่นแหละดูเฉพาะช้อปปิ้งดูเฉพาะแฟชั่นอ่านสั้นๆอยากทำหนังสือที่มี คนอ่านแล้วรู้สึกมี moment แบบนี้ก็เลยทำหนังสือที่มีภาพ เยอะๆเป็นภาพถ่ายเกือบทั้งเล่มเลยเป็นภาพถ่ายแนว street ภาพถ่ายแนวแฟชั่นประมาณ 80% เพราะนั้นถ้าหนังสือเชิงภาพถ่ายเราก็ตั้งชื่อว่าอ๋อก็หนังสือภาพถ่ายเลยดีกว่าแล้วก็ใช้คำว่า say cheese แล้วก็ตัดคำว่า say ทิ้งก็คือคำว่า cheese นี่ก็คือยิ้มหน่อยแค่นั้นเองใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนตัว s เป็นตัว s แค่นั้นเองก็ cheese สั้นๆแต่ว่า ก็ชื่อก็แปลกดีแล้วก็ไม่มีคนเคยใช้ในวงการหนังสือนะครับ ตอนเราโดนตั้งให้เป็นบก.ตอนแรกนะครับมันเหมือนไฟบังคับมากกว่า ว่าเขาตั้งให้เราเป็นแล้วเราต้องเป็นให้ได้เพราะจริงๆเรายังไม่รู้มีนิ่งด้วยซ้ำว่าเราเป็นบก.คืออะไร แต่พอขึ้นมาแล้วเนี่ยคือเป็นคนไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆ เป็นคนที่แบบถ้าให้ทำอะไรแล้วถ้ามันไม่มีผลตอบรับในทางที่ดีหรือเอาชนะมันไม่ได้ก็เป็นคนไม่ค่อยยอมเราคิดว่า อ่ะเป็นแล้วก็ต้องเป็นให้สุดแล้วก็ลองหาทางออกให้ได้ว่าการเป็นบก.ที่ดีทำยังไงการทำหนังสือที่ทำแล้วเป็นหนังสือที่คนอ่านเนี่ยจะทำยังไงหนังสือที่ดีเนี่ยอาจจะแบบไม่เก่ง แต่ทำหนังสือให้คนอ่านเนี่ยก็อาจจะพอทำได้เราคิดว่าหนังสือที่ดีก็ต้องมีคนอ่านแหละ แต่เราคิดว่า เรายังไม่ชัดเจนเรื่องการทำหนังสือที่ดีแต่ว่าหนังสือที่ถูกใจเราน่าจะทำได้แต่ก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานของจรรยาบรรณนะครับก็อ่านหนังสือเยอะ อ่านหนังสือของคนที่เก่งๆก็มีเยอะแยะนะครับไปคุยกับคนนู้นคุยนี่ผมเป็นคนที่คุยได้คนทุกคน คนแก่ก็ชอบคุยเด็กก็ชอบคุยชอบคุยกับเด็ก เด็กก็จะมีไอเดียทำให้เรารู้สึกมันมีไฟ ผมชอบคุยกับคนผมชอบไปเจอคนแปลกหน้าชอบอ่านหนังสือซึ่งไม่เกี่ยววงการหนังสือนะอ่านหนังสือแบบผมไปอ่านหนังสือไฟแนนซ์ไปอ่านหนังสือการลงทุนไปอ่านหนังสือจิตวิทยาไปอ่านหนังสืออย่างอื่นซึ่งแบบศาสตร์พวกนี้บางทีมาช่วยเราเรื่องการบริหารได้เรื่องวิธีคิดพวกนี้ได้ ผมว่าเป็นบก.ได้ทุกวันนี้เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถเป็นบก.ได้ ก็เลยคิดว่า เราต้องทำยังไงก็ได้ เพื่อให้เราเป็นบก.ได้ก็เลยดิ้นรนที่จะต้องเรียนรู้มันทุกอย่าง ก็มาถึงวันนี้
Tied up and
จุดเด่นในการทำธุรกิจของผมคือเชื่อมาตลอดว่าตัวเองเป็นคนไม่เก่ง เพราะนั้นแบบ อะไรที่ทำแล้วต้องไปเปรียบเทียบคนอื่นผมก็จะไม่ทำ ผมก็จะหลบไปในทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำ มันก็เลยฝึกให้ผม ได้ชอบวิเคราะห์ตลาดว่าอะไรที่คนยังไม่ได้ทำ หนังสือเวลาตอนทำมันมีหนังสือแบบเป็น 400-500 เล่มอยู่แล้วใช่ไหมบนแผงหนังสือ พอเราคิดว่าเราอยากทำแบบนี้มันมีคนทำแล้วเราก็จะไม่ทำ เราจะวิ่งหาช่องที่ตรงไหนมันมีช่องว่างคือผมไม่อยากเปรียบเทียบ และผมก็เชื่อว่าถ้าเราทำดีขึ้นมาและทำไม่เหมือนใครขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่ผู้บริโภค ให้โอกาสเรามันก็จะมีสูง ผมจะทำทุกเรื่อง หนังสือกี่เล่มกี่เล่มทำอีเวนต์ทำอะไรก็ตามเนี่ยผมจะหาอะไรที่คนอื่นเขายังไม่ได้ทำเพราะผมไม่อยากไปโดนเปรียบเทียบว่าทำดีหรือไม่ดีกว่าใคร เพราะนั้นผมวิธีการทำงานผมคือหาสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำแล้วผมก็ทำให้ดีที่สุด ตรงนั้นพอหาช่องได้มันก็นี่คือเป็นบุคลิกในการ ทำธุรกิจของผม ทำหนังสือเล่ม1เล่ม2เล่ม3ก็ตามหรือทำอีเวนต์ทำรายการทีวีก็ตาม ทำในสิ่งที่คนอื่นก็ยังไม่ทำ ก็รู้สึกว่า อันนี้เป็นบุคลิกของเราสมมติว่าถ้าเราอยากทำขึ้นมาแล้วเห็นคนอื่นทำอยู่แล้วก็จะไม่ไปแข่งกับเขานะ ก็ปล่อยเขาทำไปนะครับ เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเนื่องจากถนัดแนวแฟชั่น แนวแฟชั่นยุคก่อนๆเนี่ยคือเราคิดว่าแฟชั่นมันคือวัยรุ่นใช่ไหม แต่หลังๆเนี่ยเรามันไม่ใช่ละแฟชั่นอยู่ที่ใจละ คือคนจะอายุเท่าไหร่ก็ได้ถ้ายังชอบแฟชั่นก็ยังเป็นวัยรุ่นถูกป่ะครับคนบางคนเนี่ยอายุยังวัยรุ่นแต่ว่าทำตัวแก่แล้วก็มีไง เพราะนั้นเรามองเราวางไว้ที่ไลฟ์สไตล์มากกว่าว่า target ของเราคือคนที่ชอบเรื่องแฟชั่นนะครับชอบเรื่องแฟชั่นแต่ว่าสิ่งที่ทำแต่ละอย่างเนี่ยอย่างหนังสือ CHEEZE เนี่ยมันก็จะออกในผู้หญิงหน่อยนะครับพอทำผู้หญิงรู้สึกว่ามันติดตลาดขึ้นมาเนี่ยเราก็อยากขยายกลุ่มในการทำสื่อคงอยากขยายอิทธิพลในการเพิ่มพื้นที่ให้มันกว้างขึ้นไปเรื่อยๆเราก็ทำหนังสือ Looker ซึ่งเป็นหนังสือผู้ชาย อายุ 25-60 อะไรประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวก็คงขยายไปเรื่อยๆทีวีอีเวนต์ต่างๆก็คือขยายคือเราอยากให้แบบ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามที่อยู่บนสังคมนี้ที่ ยังตื่นเต้นกับการตอบสนองสิ่งเร้าในสังคมกับเรื่องของเทรนด์ใหม่ๆเนี่ยก็สามารถเสพงานของเราได้บางคนก็เสพเฉพาะอีเวนต์บางคนก็เสพหนังสือเล่มนี้บางคนเสพหนังสือเล่มนี้บางคนก็เสพรายการทีวีแต่อย่างน้อยแบบเราอยากได้กลุ่มคนทุกกลุ่ม ที่ยังสนใจความเป็นไปการอัปเดตของโลกนี้อะไรเงี้ยครับ ตัวผมความสูงสุดจริงๆมันผ่านมาแล้วหมายถึงว่ามันได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วก็มันทำได้ไปแล้วที่เหลือคือของแถมแล้วล่ะสำหรับผมนะครับมันก็ตอนนี้เราก็อยู่เหนือฝันของเราแล้วตอนนี้ก็เป็นของแถมแต่สำหรับหนังสือ CHEEZE เนี่ย จริงๆเราไม่ใช่หนังสือนะครับผมมองอย่างนี้ CHEEZE ไม่ใช่หนังสือ เราแค่เริ่มต้นด้วยการทำเป็นรูปร่างหนังสือแล้วก็จำหน่ายออกไปให้คนรู้จักแต่ผมมองว่า CHEEZE เนี่ย มันเป็นอะไรที่มันอยู่กับคนทุกยุคทุกสมัยได้ วันหนึ่งอาจจะไม่มีคนอ่านหนังสือแล้วก็ได้เราอาจจะเป็นอยู่ในรูปแบบของรายการทีวี CHEEZE หรือคนอาจจะรูปแบบของอีเวนต์ก็ได้ หรืออยู่ในรูปแบบของสื่ออย่างอื่นก็ได้นะครับเป็นผู้ให้บริการคอนเทนต์ผู้ให้การเรื่องของความคิดสร้างสรรค์มากกว่าที่อยู่คู่กับสังคม วันหนึ่ง CHEEZE อาจอยู่ในรูปแบบของร้านอาหารก็ได้นะครับแบรนด์สินค้าก็ได้นะครับอาจจะเป็นแบบบริษัทส่งออกนำเข้าก็ได้ Select Shop ก็ได้เป็นอะไรก็ได้ที่คนสามารถสัมผัสได้ทุกยุคทุกสมัย ผมรู้สึกว่าผมอยากอยู่กับคนไปเรื่อยๆทำ support ความต้องการของคนยุคนั้นๆไปเรื่อยๆอยากอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยสำหรับความฝันของ CHEEZE นะครับ3 ปีมาแล้วนะเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเดี๋ยวสักพักเนี่ยคนอ่านหนังสือจะยิ่งน้อยลง จะยิ่งน้อยลง คือคนไทยอ่านหนังสือน้อยอยู่แล้วถูกป่ะครับหลังจากนั้นก็จะมีอะไรมาแย่งความสนใจจากหนังสือไปเรื่อยๆคนก็จะไปร้านกาแฟไปร้านเค้กไปนั่งเล่นที่นู่นที่นี่จนลืมว่า ในการอ่านหนังสือลืมไปร้านหนังสือไปแล้วถูกป่ะครับเรามองเห็นตรงนี้มานานแล้วแล้วก็เริ่มมีเทรนด์ของดิจิทัลออนไลน์เข้ามา ตอนนั้นเราก็3 ปีแล้วก็เริ่มทำหนังสือ e-magazine ไว้สำหรับ support คนที่แบบไม่อยากไปซื้อเป็น hard copy ละก็ไปดาวน์โหลดเอาเราก็เริ่มทำโซเชียลนะครับเราเริ่มทำพวกเว็บไซต์คนที่ไม่อยากซื้อหนังสือแล้วแต่ก็ยังเสพ CHEEZE ได้ก็ ดูเว็บไซต์เราก็ได้นะครับเล่นโซเชียลเราก็เจอเรา คน เริ่มที่จะเบื่ออ่านหนังสือปุ๊บเนี่ย คนเริ่มจะแบบมีช่วงหนึ่ง คนเริ่มจะเบื่ออยู่ที่บ้านคนอยากออกไปข้างนอกผมเริ่มทำตลาด3 ปีที่แล้ว เราก็ได้ภาพแบรนด์ของความเป็นทำตลาดงานเปิดบ้านท้ายงานขายของเราก็ได้สร้างธุรกิจใหม่ของเราขึ้นมาผมเริ่มวางรายการทีวีของ CHEEZE ของลูกเกอร์ผมเริ่มทำไวรัล เริ่มมีช่อง YouTube ของตัวเอง เริ่มตอนนี้เริ่มที่จะทำแบรนด์สินค้าที่จะ collab แบรนด์กับแบบเจ้าอื่นๆอยู่อะไรเงี้ยผมมองว่า สิ่งที่เราวางไว้ก็เหมือนที่บอกไว้ว่าเดี๋ยวต่อไปชีสมันยังคงอยู่ แต่มันอยู่ในรูปแบบไหนเดี๋ยวก็เรามันต้องว่างไปเรื่อยๆตามครรลองของโลกนี้ของบริบทของโลกว่าเขาต้องการอะไรเขาไปทางด้านไหนนะครับเราก็จะอยู่กับเขาไปเรื่อยๆตอนนี้ภาพที่เห็นตอนนี้ก็ไม่จะมีแค่เฉพาะหนังสือนะฮะ ก็มีทีวีมีอีเวนต์นะครับ มีออนไลน์มีโซเชียลมีช่อง YouTube ของตัวเองเดี๋ยวจะมีทำเรื่องแบรนด์สินค้านะครับ เดี๋ยวเร็วนี้ก็จะมีพวกจริงๆอยากลุกตลาดของที่พักจะเป็นพวกโรงแรมพวกโฮสเทล ราคาไม่แพงสำหรับเด็กไทย ที่ชอบ ท่องเที่ยวอาจจะเที่ยวในประเทศเรานะครับก็เป็นโฮสเทลราคาแบบไม่เกิน500 บาท นะฮะเทศกาลก็ออกไปท่องเที่ยวใช้ชีวิต ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำออกไป support lifestyle ของพวกเขา
Unnecessary silhouette, unknown, join a dance. Get carried away, now hiding from the light.
คือผมเนี่ยเรียนจบครูนะครับ เวลาสอนหนังสือเด็กเนี่ยบางทีเราก็จะวิ่งไปหาสิ่งที่เด็กพื้นฐานสิ่งที่เด็กเป็นต่อให้เราทำหนังสือที่ดีมากแต่เขาไม่อ่านเทคไม่อ่านสิ่งที่เราเขียนไปมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะนั้นผมเอาพื้นฐานสิ่งที่เด็กสนใจ ใหม่ๆเนี่ยหนังสือผมทำด้วยภาพประมาณ 80% นะครับมีเทคให้อ่านประมาณ 20% ทุกวันนี้ถ้าสังเกตดีๆก็จะมีภาพประมาณ 50% มีเทค 50 พอเขาเริ่มติดแบรนด์เราแล้วผมพยายามใส่สิ่งที่ มันมีประโยชน์ใส่เข้าไปอีกผมพยายามให้คนอ่านหนังสือเยอะเข้าไปเรื่อยๆแต่โดยเขาไม่รู้ตัวเพิ่มทีละหน้า2หน้า3หน้าผ่านมา10ปีเนี่ยหนังสือตอนนี้มันก็ครึ่งๆแล้วมีให้อ่านเยอะไปหมดแต่เขาติด branding ไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่รู้ก็เป็นวิธีการเอาชนะ พฤติกรรมของเด็กกลุ่มหนึ่งได้เหมือนกันที่ไม่ชอบอ่านหนังสือเลยชอบดูรูปแต่วันหนึ่งพอเขาได้รับ อิทธิพลในเรื่องของความรู้สึกที่ดีต่อแบรนด์ของเราแล้วเนี่ยเราค่อยๆทำอะไรไปแล้วเขาก็โอเคแล้วเขาก็เริ่มยอมรับสิ่งที่เราใส่ให้อะไรอย่างเงี้ย
Get carried away. Thought I would have let you know. Oh no, did you miss a message? I know you still would rather mess with me than get going. She's been building up a castle in LA. Rolled the dice for me.